แม่
いつの間にか
เผลอแป๊บเดียวก็เล่นสนุกมาตั้งหลายวันแล้ว
また何日も遊んじゃったな。
เหนื่อยชะมัดเลยนะ
ちょっと疲れたから一旦戻って休もうぜ。
กลับไปพักผ่อนหน่อยดีกว่านะ เอาล่ะ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะผม ตอนนี้เราก็อยู่เกม Genshin Impact ใน part ที่ ห้า ของกิจกรรมเนื้อเรื่องกิจกรรมแล้วนะครับผม ห้าหรือเปล่าวะ ไม่จำไม่ได้ละ คิดว่านี่น่าจะเป็นเนื้อเรื่อง part สุดท้ายแล้วนะ ถ้าไม่สุดท้ายจริงผมก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว เพราะว่า คือผมเคยพูดไปแล้วนะครับว่าผมเนี่ยทำ part สุดท้าย แล้วก็ part สุดท้ายเนี่ยคือหลังจากจบปุ๊บก็จะเป็นหลังจากจบนะ เนื้อเรื่องคือโอเคเลยครับ หลังจากนี้ ก็คือผมก็จะไปเล่นของ Honkai Star Rail สักประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งถึงสองคลิป แล้วก็จะกลับมาอัดอีเวนต์ของเล่หยานนะครับผม อ่ะ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นี่คือกำหนดการที่ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย ก็ต้องมารอดูว่าผมจะเปลี่ยนไหม แต่ตอนนี้เราเข้าสู่ part สุดท้ายกันเลยดีกว่า ไปพักผ่อนดีกว่า พักผ่อนเดเหนื่อยละ ถามว่าคือผมอัด
旅人、
จะเรียกว่าอัดต่อเนื่องก็ได้เลยนะ
バイバイ。
นักเดินทางไพมอนฉันเอา
タテフグフロートと一緒に朝の挨拶に来たよ。
บอลยางมาทักทายพวกเธอด้วยล่ะ
おはよう、モアラニ。
อรุณสวัสดิ์นะบรินี้ทำไมดูกระตือรือร้นจังอ่ะ
昨日一番遊び回ってたのになんでそんなに元気なんだよ。
นี่คือเมื่อคืนคนนี่นี่คือคุณเล่นจนสุดเหวี่ยงก็มีแต่เธอไม่ใช่เหรอ
だってそれは昨日のことでしょ。
ก็นั่นมันเรื่องของเมื่อคืนนี้
寝て起きたら
นอนหลับสักตื่นเดี๋ยวก็หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเองอ่ะ
疲れもバイバイだ。ほらこれ、
นี่แล้วสินี่คือของขวัญจากอัลบั้มที่ระลึก
記念アルバムの報酬だよ。
ฉันรับให้เธอด้วยนะ
君が行かなくて済むように
ฉันไม่ได้ ฉันจะได้ไม่ต้องวิ่งไปรับอีกรอบนะ
一緒にもらってきちゃった。おお、
โอ้มาเลยดีใจดีนะ
人のために悩んで
ต้องใส่ใจความต้องการของคนอื่นและนึกถึงสิ่งที่คนอื่นคิดอยู่
人のために動くのがいいガイドでしょ。
แบบนั้นสิ่งที่เป็นผู้นำทางที่ดีใช่ไหมล่ะ
ガイドといえば
พอพูดถึงงานแล้วถ้าดูจากเวลาแล้ว
そろそろバカンスもお開きかな。
วันนี้น่าจะใกล้วันหยุดน่าจะใกล้สิ้นสุดแล้วนะถ้าไม่รีบกลับบ้านตอนนี้แล้วก็
いい加減帰らないとうちのワンコに忘れられちゃうよ。
น้องหมาที่บ้านคงจะจำฉันไม่ได้ละ
他のみんなも
ฉันถามคนอื่นแล้วล่ะทุกคนก็มีเหตุผลต้องกลับเหมือนกัน
そろそろホームシックみたいだよ。家族に会いたいとか、
มีคนที่คิดถึงครอบครัว
ダンディライオン酒の味が恋しいとか。
มีคนที่คิดถึงวายแดง วายแดนดีไลออน
チャスカですら
ถึงเชสก้าจะไม่ได้พูดอะไรเถอะ
口では何も言わないけど、
แต่พอตกค่ำเธอก็เชยจะไปนั่ง
夕方にはいつも木の上に座って
ปล่อยหอยห้างบนยอดต้นไม้แล้วมองไปที่
カヨクの集いの方を眺めてるし。
วงปีภูผา อ๋อ พอเข้าใจได้
だからね、
ถ้างั้นก่อนที่จะ
この楽しい夏が終わる前に
ก่อนที่ฤดูร้อนที่แสนพิเศษนี้จะจบลงงั้นเรามาทำอะไรที่น่าจดจำกันไหมล่ะ
もう少しだけ記念に、例えば
อย่างเช่นถ่ายรูปหมู่อีกสักรูปปะล่ะ
ここで撮るのはどうだ？ずっと泊まってたから愛着が。
ถ่ายตรงนี้เลยเหรอ พออยู่มาสักพักรู้สึกว่าผูกพันเหมือนกันนะนี่
賛成。
นั่นสิ
壁を飾り付けようよ。
มาตกแต่งผนังกันหน่อยดีกว่า
みんなを呼んでくるから。
ฉันจะได้ทุกคนมารวมตัวกันนะ เจอกันที่จัตุรัส
広
มา นี่แหละ อ่ะ พวกนี้ไป ไปเอามาดีกว่า เออ ยังไม่ได้กดใช้ อืม โอเค ของไม่ค่อยมีอะไรครับ ก็เหมือนเดิมอะ เพราะผมก็อยู่เดิมๆ ชิวๆ เดี๋ยวนะ พ่นสีตามนิสัยของเพื่อนๆ เออ แล้วไหนครับ คือเข้าใจว่าพ่นนะ แต่ว่า เออ อ๋อ นี่ อยู่นี่ มา อ่ะ พ่นสี คือสีมันปลด มันล็อกอยู่สองสีเนี่ย ชึบชึบ โทษทีนะเวนติเอ้ยไม่มีสี ไม่มีสีเขียวเว้ย สีเหลืองอ่ะ อ่ะไพมันจัดมา อันนี้คือ ถ้าสีก็แน่นอนครับสีแดง จริงๆมันนะจริงๆมันก็ทำได้แต่ผม ผสมสีได้เลยผสมไปแล้ว โอเค นี่แหละว่าไง สีเขียวอ่อนนะ โทษทีเวนติ ไม่มีอ่ะ ไม่รู้ไปเอามาจากไหนเหมือนกันโทษทีเวนติเอ๋ย อ่ะเพื่อชดเชยให้สีนี้กันไม่ไม่ค่อยมี สีนี้ผมไม่รู้มันไม่ค่อยสวยอ่ะ อันนี้ไม่รู้นะเพราะว่าผมอยาก คือจริงอยากได้สีเขียวอะแต่ว่า สีเขียวมันเอาไปเอามาจากไหนวะ อันนี้สับสนจริงนะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมไปหาสีเขียวมาก่อนนะผู้ชมเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
One hour later.
มาครับหลังจากที่ผมเนี่ยใช้เวลาพอสมควรในการที่จะไป เออพูดตรงๆนะครับว่านานมาก
旅人パイモンおはよう。
แล้วข้ามไม่ได้ด้วยปัญหา
だってそれは昨日のことでしょ。
ปัญหาคือผมไม่แน่ใจว่าทำไมข้ามไม่ได้เหมือนกัน
これ起きた。ほらこれ。
ทั้งที่มันควรข้ามได้นะ
おお、人のために怒られてと他のみんなも家族にチャンスかですら。
อันนี้ขอต้องรีบไปเร็วๆเลยนะเพราะว่า ต้องรีบข้ามนะครับ
だからね、例えば、あ、
ใช้เวลานานด้วยอันนี้ไม่ปลดล็อกทุกสีมาเลยนะ อ่ะ ไม่ตายเถอะอันนี้เสีย อันนี้ไม่ไหวเหนื่อยจริง เอาแก โอ้เพิ่งหยุดก็เอาแกเดี๋ยวมานะครับผม
Fifteen minutes later.
ก็ เอาจริงๆนะผมไม่รู้ว่าวันนี้เป็นอะไรหนา คือ อะไรหนาก็ไม่รู้คุณผู้ชมเหนื่อยครับผมพูดเลย เหนื่อยจะไม่รู้จะว่าไง มารีบๆทำให้เสร็จดีกว่า อืม โอเค อืม นี่ทำไปแล้ว คือเข้าใจแล้วพ่นไอเดียตามสีแต่ว่า มา ลองสีส้มเลยแล้วกัน ไม่ได้ เพราะอันนี้เสร็จแล้ว แล้วมันอะไรตรงไหนยังไงอีก อันนี้ก็เสร็จแล้ว อืม ชึบ อ๋อ ตรงนี้สินะ อ่ะงั้นสีม่วงดีกว่า เพิ่งไปไปปลดได้ เสียเวลาหนักอยู่พอควรสีม่วงเนี่ย ต้องไปทำ quest ดูตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นอีก โอเค แล้วปัญหาคือไม่รู้ด้วยแล้วตรงไหนอีก อืม อันนี้ก็เสร็จแล้วนะ แล้วตรงนี้ต้องเปลี่ยนสีด้วยเนี่ย ก็เสร็จแล้วนะ เออ อันนี้งงจริงแฮะ ไม่ ไม่รู้ว่าจะว่าไงครับ เนี่ย อันนี้งงจริง อะไรอีกตั้งนาน คืออันนี้งงจริงว่ายังไงอะไรไงต่อ ก็ครบแล้วนะ เบนเน็ตบอกว่าพื้นบนเหรอ ตรงนี้เหรอ ไหนครับ ถ้าพุ่งคือพุ่งชั้นบน อ๋อ ชึบ เออ สับสนตั้งนาน
うわ、
เออ
すごいな。
ยอดไปเลยนะ แหมก็สวยจริงแหละ
みんなこっちに集合。
เอาล่ะทุกคน
写真撮るよ。
มาถึงนี้เร็วจะได้ถ่ายรูปแล้วนะ
うんうん、
อืม
みんな元気いっぱいでいいね。
ไม่เร็วนะ ทุกคนมีชีวิตชีวามากเลย
前髪もサラサラだし、
ไม่ไม่มีใครผมหน้าม้า
目の下にクマもない。
มืดผมน้ำมันเปื้อนแล้วก็ขอบตาดำเพราะอดนอนออกตรงนั้น
そんなところまでチェックするのか？
เธอช่วยดูอะไรพวกนี้ถ่ายรูปด้วยเหรอ
いい写真が撮れないと
ถ้าไม่ตั้งใจดูรายละเอียดก่อนถ่ายภาพ
ガイド失格だからね。
แล้วจะเรียกตัวเองว่าผู้นำทางที่ดีได้ไงล่ะ
そうそう。
นั่นสิ
お酒が好きな吟遊詩人じゃないと
บทกวี บทกวีพเจจรที่ชอบดื่มเหล้าจะกลายเป็นเพื่อนร่วมทางที่ดีได้จริงไหมนะ
旅仲間失格なのと一緒。全然
พูดอะไรของนายเนี่ย
意味がわからない。
<laughs> でも楽しいな。
แต่เป็นบรรยากาศแบบนี้ก็ดีนะเอาล่ะทุกคนเป็นเพื่อนกันชอบที่ชอบพูดไร้สาระไปกันซะแล้ว
こんなんでいいのかよ。
ให้ตายเถอะนา นี่ไม่ใช่ความคิดเนี่ย
お前もベネットも吟遊野郎を甘やかしすぎだぞ。
นี่นายเนี่ยจะให้ จะท้าให้เจ้านักเดินทางนั่นเหมือนเบเนตอ่ะ อย่างนั้นก็ไม่เสีย
悪くない。
ほら、
หายเลยเนี่ย เอาล่ะ
このアシャのカチューシャをつけて。
มันดิผูกผมเลยสิ
みんなからのプレゼントだよ。
อาชาเพิ่มน่ารักเชียวนะ
うん、よく似合ってる。
เอาล่ะ บอกนายมากเลยนะ
じゃあ
เอาล่ะ ทางนั้น
さん
สาม สอง
に
หนึ่ง
パイモン？
ไปมอน
ああ、ごめん。
โทษทีโทษที
みんなが変なことばっかり言うから。
พอฟังแล้วสาระ สมองก็คิดไม่ออก ไม่รู้จะพูดอะไร
別れが寂しいのか？
แถมยังไม่แย่ แถมไม่แย่ แถมยังไม่ไม่อยากแยกแยะทุกคนด้วยสินะ
この瞬間に
พอพูดออกมาแบบนั้นก็รู้สึกว่าเหมือนกำลังปิดฉากวันหยุดยังไงไม่รู้เลย
バカンスが終わってしまう。そん
お前、
ไหนเนี่ย
調停者は心を読めるわけじゃ。
ไหนบอกว่าผู้ไกลเกลี่ยอ่านใจคนอื่นไม่ได้ไง แหมไผ่
大丈夫だぞ。
ไม่เป็นไรนะ
パイお前もエンジン様に祈ってただろ。
ฤดูร้อนจะกลับมาอีกครั้ง เหมือนที่
来年もまた
เหมือนที่เธออธิษฐานไว้กับเทพแห่งไฟไงล่ะ
楽しい夏になれ。みんなの旅はそれぞれ続いていくけど、
การเดินทางของทุกคนยังดำเนินต่อไป
お互いを思い合ってれば
แต่ตราบใดที่พวกเราให้ความสำคัญซึ่งกันและกันสักวันหนึ่งจะได้เจอกันอีกแน่นอน
きっとまたいつか会えるぜ。
ベネットもずいぶん口がうまくなったね、ウェンティ先生。
เป็นเด็กพูดเก่งขึ้นเยอะเลยนะ อาจารย์เซนเซ
<laughs>
อาจารย์เวนตินี่อาจารย์เซนเซอะไรล่ะ
僕の教育の成果じゃないよ。
ฉันไม่ได้เป็นคนสอนเขานะ
お前の
นายไม่ได้สอนแล้วทำไมพูดด้วยน้ำเสียงภาคภูมิใจนักหนาล่ะนะ
成果じゃないって言うなら、なんでそんなに得意げなんだよ。
ให้ตายเถอะ
まったく、おいらせっかく感動してたのに。
เอ้ ฉันอุตส่าห์เริ่มซึ้งแล้วแท้
じゃあ仕切り直
งั้นพวกเรามาถ่ายรูปใหม่อีกรอบไหมล่ะ
みんな一緒に叫ぼうぜ。
เอาล่ะทุกคนมาทำด้วยกันเถอะตะโกนว่าอะไรเดี๋ยว
何を？
す？あ、
ดาวนำโชคไหมล่ะ
それでいこう。
งั้นจัดไปเลยสิ
さんにいち。
นามดาวนำโชค เรียบร้อยครับ เรียกว่าปิดฉากอย่างสวยงาม คุณได้ใช้เวลาอันแสนสุขกับเพื่อนๆอย่างเต็มที่
ベネットはこれからどうするんだ？
หลังจากนั้นเบนเน็ตทำอะไรอ่ะ
確かに。
นั่นสิ
まだ迷ってるなら、
ถ้าตอนนี้ยังตัดสินใจไม่ได้ก็แวะไป
まずは流星の州においでよ。
นั่งเล่นที่เผ่าอาลีของเราก็ได้นะอยากอยู่นานแค่ไหนก็ได้
痛いだけいていい。
ウアラに
ขอบคุณนะที่ชวน
ありがとう。この前
ก่อนหน้านั้นฉันจะไปหาเทพแห่งไฟมาด้วย
エンジン様に会った時、心からの感謝を伝えたんだ。
เพื่อคุณท่านอย่างจริงใจ
エンジン様が言うには、
ท่านบอกว่า
あの人弱界は
นิมิตคือ
アビスが模倣して作った不安定な空間で、
ที่จำลองขึ้นมาจาก อาบิส มิตินั้นไม่เสถียรมากๆแล้วตอนนี้มันก็หายไปอย่างสมบูรณ์แล้วล่ะ
すでに跡形もなく消えてしまったらしい。その後
นอกจากนั้นพอพูดถึงเรื่องของฉันแล้วท่านเทพไฟก็บอกว่า
俺の話にもなったんだけど、エンジン様はナタに残るなら歓迎するけど、
ยินดีที่ฉันอยู่ที่นัดลานต่อๆไปแต่ก็บอกว่าการแต่ก็บอกว่าจะเคารพการตัดสินใจของฉันเหมือนกัน
俺の意見も尊重するって言ってくれたんだ。じっくり考えたけど、
ฉันคิดอย่างถี่ถ้วนแล้ว
やっぱりモンドに帰ろうと思う。
อย่างที่คิดแหละว่า ยังไงก็จะกลับไปที่มอนสเตด
親父さんたちが気になるか。
เป็นห่วงคุณพ่อกันเหรอ อืม
それも理由の一つだ。
ก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่กลับไปนะ
俺の経験した物語を
รับปากแล้วว่าจะกลับไปเล่าเรื่องที่เจอให้คุณพ่อฟังจะผิดสัญญาไม่ได้
みんなに伝えるって約束し、でもそれだけじゃない。
แต่ส่วนที่เหลือนั้น
父さんと母さんと別れた時、
ตอนที่บอกลาพ่อกับแม่
偉大な伝説の冒険者になってみせるって誓ったんだ。
ฉันบอกว่าท่านไปว่าฉันจะกลายเป็นนักผจญภัยในตำนานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในแต้วัดให้ได้
冒険者たるもの、
นักผจญภัยที่ชอบเอาแต่อยู่ในที่เดิมๆไม่ได้หรอกนะ
いつまでも同じところにとどまってる。
ナタを離れて
ถ้างั้นหลังจากนายนายออกจากนาลานแล้วถ้าเกิดโชคร้ายขึ้นมาจะทำยังไง
また不運になっちゃったらどうするんだ？
<laughs>
ไม่เป็นไรหรอกนะ
今回の旅で得たぬくもりは、
ความอบอุ่นที่ได้จากการเดินทางครั้งนี้ก็เพียงพอที่ทำให้ฉันเตรียมพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายทั้งหมดในอนาคตแล้วล่ะ
今後直面する全ての困難に打ち勝つ力になる。俺は自分の運命をつかみたい。
ฉันน่ะอยากขอบคุณโชคชะตาของตัวเอง
家族や友達からもらったぬくもりを
และอยากส่งต่อความ
さらに伝えていきたい。
ความอบอุ่นที่ครอบครัวและเพื่อนๆที่มอบให้ฉัน ความคิดนี้ไม่เปลี่ยนแปลงเลย
この気
我らが団長に乾杯。
แต่หัวหน้าทีมของพวกเรา
ベネット団長に
แด่หัวหน้าทีมเบนเน็ต
乾杯乾杯。
ชนแก้ว ขึ้นไหม ต้องขึ้นนะตามหลัก เอ แทบจะโต้รุ่งนะเนี่ย
楽しんでる？
สนุกสุดเหวี่ยงไปเลยนะต่อไปถึงตาใครแสดงอ่ะ
次は誰が？
ベネットが何回も寝かけていたぞ。
ฉันเห็นเบนเน็ตเกือบจะหลับไปหลายรอบนะไม่ไม่ไม่ได้หลับฉันยังไหว
いやいや、
そろそろ帰って休もう。
ทุกคนกลับไปพักผ่อนเถอะ
ムアラに、
วันนี้เองก็ยังแรงดีอย่างนี้งั้นฝากเธอเก็บ
そんなに元気なら後片付けは任せて。
กวาดสถานที่ด้วย เอ๊ะทำไมต้องฉันน่ะ
旅人、
ตั้งกระถางไปเดินเล่นกันหน่อยไหมล่ะ
散歩に付き合ってくれない？眺めのいい場所を知ってるんだ。
ฉันอยากรู้จักที่ฉันรู้จักที่หนึ่งที่มีวิวใช้ได้เลยนะ เออ เดี๋ยวนะ อ๋อ นี่ไง ว่าอยู่ ตรงนี้จำได้ว่านายถ่ายไปแล้วนี่นะ เออ ช่างมันนะครับ แต่จริงๆตอนนี้ผมคิดว่า อืม จริงๆน่าจะจบได้แล้วนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันยาวไปละ อืม ถึงว่า มา
吟遊野郎は
นี่เจ้านัก
相変わらずこういう場所を探すのも。
ร้องข้างถนนในเรื่องสถานที่เก่งเหมือนกันเนี่ย
気に入ってくれてよかった。
ฉันดีใจนะที่เธอชอบนะ เรื่องราวบางเรื่องไม่เหมาะสำหรับ
鳥よりも空高く光る星に語るべき物語も
หมู่ กับ หมู่
あるからね。
มวงวิวิหกแหม ทำได้แค่เล่าให้ดวงดาวที่อยู่เบื้องบนฟัง เล่านิทานให้ก่อนนอนฟังเหรอ
今度のお話は、
นิทานเรื่องนี้คงต้องเริ่มจากกาลเวลาแล้วล่ะ
時間、昔々、
ครั้งหนึ่งกระนะครั้งหนึ่งกาลมานานแล้ว
時間はこの世界の記録を始めた。
กาลเวลาได้ บันทึกเรื่องราวของโลกนี้ไว้
彼女は
เธอปฏิบัติต่อทุกสิ่งอย่างเท่าเทียมในขณะเดียวกัน
属性に存在するすべての命に対して分け隔てなく接していた。
ทุกสิ่งมีชีวิตไร้ความสำคัญก็เท่ากันในใจของเธอ
でも、その命たちは、彼女は
เธอเป็นเสมือน
まるで古い巻物のように、
ม้วนคัมภีร์โบราณที่บันทึกทุกคน
すべての人や出来事、
ทุกเรื่องราวและทุกการพบพาน
出会いと別れを
และทุกการลาจากภายในความทรงจำของเธอเอง
記憶に刻んだ。その頃まだ風の精霊だった僕は、
ตอนนั้นฉันยังเป็นผู้ถึงสายลมอยู่เลย
旋風の神殿で
และได้บังเอิญพบกับกาลเวลา
時間と邂逅したんだ。
彼女は僕の願いに耳を傾け、
ฉันสลับรับฟังเธอสลับ สลับรับฟังความ
僕に
ความปรารถนาของฉัน
力と権利のかけらを分け与えた。
และมอบเศษเสี้ยวพลังอำนาจบางส่วนให้ฉัน และทำให้มันงอกเงยสินะ
おや？
โอ้
時と風の物語を聞いたことがあるんだね。
ดูเหมือนว่า นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอได้ยินเรื่องราวกาลเวลากับสายลมสินะ
味わい深いと思わないか？
มันมีเสน่ห์มากเลยใช่ไหมล่ะ
祭礼、
ด้วยความทรงจำที่จารึกใน
詩歌、遺跡や古書に刻まれた記憶によって、
พิธีกรรมบทกวี โบราณสถานและตำ
取るに足らなかった命が
และตำราโบราณ
時間を見ることができるようになるなんて。
บรรดาสิ่งมีชีวิตถูกมองว่าที่ถูกที่ถูกมองว่าไม่สลักสำคัญได้เห็นกับเวลาครั้งแล้วครั้งเล่า
それが
แล้วเรื่องที่นายอยากเล่าให้ฟังนั้นเหรอ
お前の伝えたかった。
うーん。
อืม
まだ物語
เอาเป็นว่าเป็นแค่อารัมภบทของเรื่องราวเท่านั้นแหละ
の序章かな。人弱界の汚染には
การปนเปื้อน
時間的特性がある。
นั่นนะมีเอกลักษณ์เฉพาะของเวลา
言い換えれば、
หรือพูดอีกอย่างหนึ่งคือภัยพิบัติยัง
その災害は全ての時間に存在する。
ดำเนินอยู่ในทุกช่วงเวลาของกาลเวลา
時間。
แต่ไม่เหมือนกับกาลเวลาเอง
彼女とは違って、
ในใจของฉันก็มีความปรารถนามากมาย
僕は願いをたくさんここごひゃくねんまえ、
เมื่อห้าร้อยปีก่อน
人弱界の汚染が拡散し、
เพื่อป้องกันไม่ให้มีการปนเปื้อน
手の地図徳以外の地域に拡散するのを防ぐため、
ขยาย ขยายเขตแดนออกไปทรงจงส่วนผลกระทบอื่นๆฉันได้พัด
僕は人弱界を時間軸から吹き飛ばし、
มันออกไปจากเส้นเวลาและทำให้กลายเป็นดินแดนที่ไร้ลม
無風の地にした。
นั่นคือความจริงเบื้องหลังการหายไปของสินะ
おっと、
ดูเหมือนว่าจะทำให้เธอสับสนแล้วล่ะ
情もし、に、さんじゅうねんまえに
ถ้าเธอถาม เรื่องที่หายไปนั้นเมื่อยี่สิบ
手の地図徳から人弱界が消えたことを言ってるなら、
ปีหรือสามสิบปีก่อนอาจจะมีคนเล่าเรื่องได้ดีกว่าฉันอยู่
人弱界は
นั่นน่ะ
関わってはいけない多くの物語に
แบกรับเรื่องราวมากมายที่ไม่ควรเป็นของมันไว้ฉันเองก็เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวพวกนั้น
足を踏み入れていた。そして、
และทางเลือกที่ฉันเลือกเมื่อห้าร้อยปีก่อนก็ก็มีราคาที่ต้องจ่ายเหมือนกัน
僕がごひゃくねんまえに行った選択には、僕の選択によって
ดวงวิญญาณบางส่วนกลับไปที่มอนสแต็กไม่ได้
モンドに帰れなくなった魂があったんだ。
ดวงวิญญาณอีกส่วนก็ตกตะกอนอยู่บนผืนแผ่นดินแห่งนี้
その他にも、
จะประสานเข้า
この土地に根付き、
เข้าจนกลายเป็นอาหาร
原射霊と融合して、
ที่ฉันกับเธอเห็นนั่นแหละ
じゃあ、
งั้นหมายความว่า
お前が手の地図徳に来たのは。
นายมาครั้งนี้ก็ นายมาครั้งนี้ก็เพื่ออ่า
現エンジンの
เพื่อ
マービカと協力する必要があったからだよ。
เพื่อรวม มือเพื่อเริ่มมือกับมาวิกาเพื่อที่ดำเนินเทพแห่งไฟคนปัจจุบันน่ะ หมายถึงที่จุดเทียนสินะ
正解。
ถูกต้อง
炎の光こそが、
เปลวไฟคือสัญญาณลับของพวกเราเอง
僕、マービカに
ตอนให้มาวิกาเปิดรอยแยกที่มุ่ง
あの空間から本物の人弱界へとつながる裂け目を作ってもらったんだ。
มุ่งไป มุ่งไปจริงๆจากมิตินั้นฉันถึงแอบเข้าไปได้
そこへ僕がこっそり中に入り込んで、
และพาดวงวิญญาณทุกดวงที่เต็มใจจะกลับบ้านไปด้วย
い、そのついでに
ส่วนทริคเล็กๆน้อยๆอย่างการนำความทรงจำกลับมาน่ะ
記憶を一緒に連れ戻す小細工を、ちょっとね。
นี่น่ะไม่ใช่ครั้งแรกซะหน่อย
マービカは、
มาวิกาเล่าให้ฉันฟังนะว่า
君が僕を紹介したがってたって言ってたけど、
เธอแนะนำให้พวกเรารู้จักกัน คิดไม่ถึงว่าฉันจะถูกตัดหน้าไปแล้วสิ
僕が先回りしちゃったね。彼女も
ฉันดีใจมากนะที่เห็นมาวิกา
美酒と自由を愛してるみたいで嬉しいよ。
ชอบดื่มไวน์ชั้นดีแล้วอีกสภาพเราคุยกันถูกคอนะ
話が合いそうだな。
นายนี่ทำเรื่องแย่ขนาดนั้นเลยนะ
いやー、
แหม
それが何日もダウンしちゃって。
เหนื่อยมาหลายวันแล้วนะเกือบจะวูบไปหลายครั้งเนี่ยจริงเหรอเนี่ย
ほんと？
でも、
แต่พอคิดว่าการได้ดื่ม
まだ蜜酒とダンディライオン酒を
กับไวน์แดนเดลออนไม่อยากไม่หนับใจไม่ว่ายังไงต้องฝืนนิดหน่อยนะ
満足いくまで楽しんでないから、もうちょっと頑張っ。
ฮะ
元気そうじゃないか。
ฉันว่านายก็ไม่ได้เหนื่อยพอหรอกจะคิดให้พวกเราเลี้ยงด้วย
オイラたちにおごらせよう。
へえ、
เหตุผลนี้ แหมโหดเกินไปเนี่ยนี่เวนติ
優しくお酒、
ฉันจะหาไวน์รสเลิศให้นาย
おごってくれるよね。
เธอจะหาไวน์รสเลิศฉันนั่นแหละสงสัยความปัญหาของนายในตอนนี้คืออะไร
モンドを守り、
บางทีอาจจะเป็นการปกป้องมอนสแต็กเพื่อให้ทุกคนที่อยาก
モンドにとどまることを選んでくれたすべての人に、
อยากอยู่ที่มอนสแต็กได้มีอิสรภาพ
選択の自由を。
ในการเลือกนะ แล้วก็จบ ก็ไม่ค่อยแปลกเท่าไหร่ก็ว่าเลยเชียว จริงๆก่อนหน้านั้นเมื่อไหร่ อ่ะก็คิดว่าน่าจะจบนะจบแล้วครับสำหรับเนื้อเรื่องทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ ไปแล้วก็รับไป ส่วนอันอื่นเราก็ขี้เกียจครับเหนื่อย เอาล่ะ ก็จากที่ข้อมูลตอนนี้คือจริงๆเมื่อถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นหลายปีไม่ถึงหลายปีหรอก ช่วงนั้นจะมีคนบอกว่าวินติอาจจะเป็นเทพแห่งกาลเวลาหรือเปล่า ซึ่งจริงๆก็มีคนเดาค่อนข้างถูกด้วยนะครับหลาย เรียกว่าเดาถูกด้วยแหละแต่ก็อย่างที่บอกมันก็เกินคาดสำหรับผมนะ สำหรับผมนี่เกินคาดเลย เพราะว่า เอ่อสำหรับผมนี่ มองว่าตัวของ เวนติเนี่ยเขาก็มีความเกี่ยวข้องจริงๆแหละเพราะว่าจริงๆตอนที่เทพแห่งกาลเวลาปรากฏตัวถ้าหลังไปหาข้อมูลมาก็จะรู้ว่าตัวเวนติเนี่ยก็คือคนที่พากย์เสียงเวนติไม่ว่าจะเวอร์ชันไหนก็จะพากย์เลยหมดเลยซึ่งก็ซึ่งตอนนั้นก็เป็นการเจาะจงกันละ คิดว่าต่อไปนี้คงไม่แน่ใจว่าจะทำอะไรนะครับผมสำหรับผมนะเพราะอย่างที่บอกว่าหลังจากลงคลิปของจิตรกรรมหมดแล้วผมก็คิดว่าน่าจะไม่ได้ลงอะไรเป็นสักพักเพราะว่าตอนนี้มีปัญหาก็คือทำให้โน้ตบุ๊กผมเนี่ยอาจจะต้องไม่สามารถอัดได้ซึ่ง ผมก็เคยบอกท่านผู้ชมไปแล้วนะว่าผมเนี่ยไม่ค่อยอยากที่จะหายไปนานๆส่วนคลิปสี่เดือนนี่ผมคิดว่ารอให้ทุกอย่างมันคลี่คลายก่อนแล้วกัน เดี๋ยวอาจจะรวมกับคลิปที่ถ้าผมหายไปอีกนะเราจะรวมกันเลย ได้ง่ายดีกว่า ก็ขออภัยจริงๆนะครับผมที่หลังจากคลิปกิจกรรมนี้อาจจะหายไปอีกแล้วย้ำว่าอาจจะหายไปนะผมก็ไม่มั่นใจ ก็คิดว่าน่าจะไม่มีอะไรผมก็เช่นเคยครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ก็มาดูกันครับว่าคลิปหน้าเนี่ยผมจะเล่นเกมอะไรและทำอะไรในเกมนั้นจะมาคนเดียวแบบนี้หรือมาเพื่อน ก็อย่าลืมติดตามชมผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ